แน่นอนต้นปีกันแล้วเนี่ยนะหลายๆคนเริ่มมีอาจจะเริ่มเรื่องราวใหม่ๆกับบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะและบุคคลที่จะมาเป็นไกด์ชีวิตก็หนีไม่พ้นหมอดูอีกนั่นแหละไม่ว่าใครจะเชื่อหมอดูสำนักไหนอะไรก็แล้วแต่ล่าสุดมีคนดังคนรวยต่างพากันไปใช้บริการผู้ชายคนนี้มากมายนะฮะเขาบอกว่าสามารถทายใจได้แม่นยำเลย
อืม
คุณเป็นปรัชนี
โอเค
นี่ไง
เออ
ปรัชนี
ไลฟ์โค้ช
ยังไม่ได้ถามเจ้าตัวเลยว่าเขายินดี
ไลฟ์โค้ช
คุณแป๋วของ
ไหมคุณแป๋วเขา
คุณ
เรา
ยินดีไหม
แป๋ว
อ๋อโอเคยินดี
ลองนะลอง
พร้อม
ยินดี
นะเออขำ
ไหม
ตื่นเต้นเหมือนกันปกติเป็นคนไม่ค่อยดูดวงแต่เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่แม่นเนี่ยไล่กลับบ้านเลยใช่ป่ะ
นั่นไงประตู
แน่ใจด้วยว่าจะดูให้แป๋ว
อ่ะ
แน่ใจครับ
คุณสามารถพูดว่าถ้าไม่แม่นปุ๊บคุณต้องยืนขึ้นมาแล้วพูดว่าเลอะเทอะโน่นประตูเปิดเลย
แน่ใจนะ
ๆแนะนำไปก่อน
ทีมงานช่วยปิดประตูนิดนึงนะฮะเดี๋ยว
แน่ใจนะ
เราแนะนำชื่อยัง
เราจะ
อย่าง
ขอต้อนรับคุณมงคลรอดเที่ยงธรรมครับหรือหมอดูไฮโซสวัสดีฮะ
ยัง เออ
อรุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ที่มาของคุณหมอนี่มันคือยังไงทำไมถึงดังขนาดนี้
ทำไม สถาปนาเป็นหมอดูไฮโซใครสถาปนาฮะ
เออ
ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่ได้ไปไฮโซอะไรครับแต่เพียงแต่ผมได้ไปดูไฮโซเงี้ยเมื่อก่อนอยู่กับเครื่องสำอาง
อ๋
ครับ
on tour มันเป็น10 ปีเลยครับเครื่องสำอางหลายๆบริษัท
อ
เอ่ยชื่อได้ไหมครับเซ็นทรัลลอรีอัลเอลกาอะไรว่าไปนะครับก็เคยได้ดูคุณสุมณีคุณาเกษมด้วย
อ่าครับ
พอนักข่าวเขารู้อุ๊บเขาก็เอ๊ะได้ดูเนี้ยตรงเนี้ยแหละเป็นที่มาด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นพ่วงกันเป็นใหญ่เลย
แล้วใครเป็นคนบอกว่าคุณแม่นหรือมโนภาพเอาเอง
ผมก็ไม่สามารถจะรู้ว่าแม่นหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ ผมขอท้า
ต้องมาดูจ้ะ
ล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม
Facebook ของคุณสุมณีคุณเกษมโดนแฮ็ก
อันนั้นแน่ที่ประกาศ
ก็จะไปค้นหาสุดยอดหมอดูมาให้ท่านผู้ชมในวันนี้คริสต์มาสแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เลยได้รับคำแนะนำว่าเชิญมาอีกหนึ่งท่าน
อ่า
เพื่อที่จะมาดู ดวงของเมืองไทยดวงของดาราของแต่ละคนจะเป็นเขาบอกเป็นหมอดูไฮโซ
ครับ
อาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์มงคลเขาบอกเป็นหมอดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยฮะทั้งดูลายมือวันเดือนปีเกิดกราฟชีวิต7ตัว9ฐานเนี่ยแต่ต่อมาเริ่มศึกษานี่เลยฮะเขาบอกว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะเริ่มศึกษาไพ่ทาโร่มาแล้วก็มาหลงเสน่ห์กับไพ่ทาโร่พอสมควร แล้วก็ดูไพ่ทาโร่เนี่ยมา20 ปี
ครับ
20 ปีนะฮะเขาบอกเขาเคยดูดวงนักการเมืองชื่อดังเอาไว้ปี57อย่างครบถ้วนนะครับพร้อมทั้งมีแนวโน้มว่าวงการบันเทิงจะเป็นไงวันนี้เดี๋ยวเรามาให้เขาดูดาราแต่ละคนเลยนะฮะ
ดีฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขากันหน่อยฮะ เอาละครับแน่นอนครับขอต้อนรับคุณมงคลรอดเที่ยงธรรมครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บอาจารย์
ทำไมคน
สวัสดีครับ
ครับ
ก็ถึงเรียกคุณว่าหมอดูไฮโซ
ท่านผู้ชม
นั่นน่ะสิ
คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมเป็นชาวบ้านธรรมดาเลยแต่บางทีคือผมได้รับเชิญในเครื่องสำอางหลายๆแบรนด์เมื่อก่อนเนี่ยจะเจอคุณเซ็นทรัลเวิลด์คุณมดดำคุณเองบ่อยเลย
เดิน ในชีวิตเดินเป็นอยู่ห้างเดียว
บ้านหลังที่สองฮะ
คือเซ็นทรัล ที่อื่นเดินแล้วหลง จริงๆไม่ได้ดัดจริต
ใช่
เดินเป็นอยู่ที่เดียวเซ็นทรัลอย่างอื่นเดินไม่เป็นจริงๆที่เซ็นทรัลชิดลม
ใช่ ใช่ ชิดลมก็เห็น
เดินอยู่นั่นน่ะเดินอยู่นั่น
ใช่ ผมพอดีผมได้เครื่องสำอางตัวนี้เราก็ได้ดูหลายแบรนด์ใช่ไหมกวาดเรียบหลายแบรนด์พอๆกับจานคาถาจินนบชรลาแมนหรืออะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ได้เลยได้เนาะ
ที่จริงแล้วเมื่อก่อนคุณเคยดู
ครับผม
ดวงลายมือด้วยซ้ำไป
ใช่ผมดูปัจจุบันนี้ผมก็ใช้ลายมือกับไพ่เพราะว่าลายมือมันโกหกกันไม่ได้ไง
ใช่
มันโชว์มาเลยวันเดือนปีเนี่ยผมเป็นแต่ตอนนี้บางคนเขาเกิดหมอตำแยเฮ้ยเขาก็ดูเขาไม่ได้แล้วเขาก็ว่าเราไม่แม่นเราบางทีเราก็เสียความรู้สึกใช่ไหมแต่ไพ่เนี่ยมันโชว์มาเลยและลายมือเนี่ยอ๋อเขาจะหลอกเราไม่ได้เลยพอโชว์ออกมาเส้นวาสนาเส้นชีวิตเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่
อ๋อดูอะไรคือเส้นหลักที่สุดเลยฮะในการดูลายมือเนี่ยฮะ
เราต้องดูแบบเส้นพื้นฐานเนี่ยคือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจ
ไหนลองดูมาสิ
อ่ะดูนะครับโอ้โห
ดูมือขวาเหรอฮะ
อ่ะดูทั้งสองข้างอันนี้เขาขี้น้อยใจก่อนเลยนะ
ครับ
เซนส์ความรู้สึกเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเขามีอันนี้เขาเรียกว่าเขาเป็นคนใจบุญกดง่ายหายไว sixth sense ลางสังหรณ์แต่ในเส้นจิตใจเขาเป็นห่วงโซ่คนที่เส้นจิตใจเป็นห่วงโซ่นี่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ได้นะครับเกี่ยวข้องกับลักษณะความโลเลความรู้สึกกังวลอะไรต่างๆได้ง่าย
ความโลเล
แต่กากบาทนี่เป็นเส้นที่ดีเส้นพิเศษชนิดหนึ่ง
ครับอ๋อครับผม
คือธรรมะความรู้สึกสิ่งต่าง
อ๋อ
ก็เรียกว่าคนใจบุญคนแคล้วคลาดได้
อ๋อ ก็คือคนดีว่างั้น
นะครับ อ่ะถูกต้องแต่นอนเก่งเหมือนกันนะ
ครับ
มันจะเป็นลักษณะ
ถามจริงๆว่าดวงชะตาบ้านเมืองเราตอนนี้เป็นไง
ดวงชะตาช่วงนี้ก็พูดง่ายว่ามันก็คือมนุษย์นะคือประชากรของคนในประเทศไทยตอนนี้คือแข็งหรือดื้อหรือว่ามีความเป็นตัวเองสูงกันมากทุกคนเราต้องยอมรับนะถ้าอะไรที่มันเป็นหลุมดำแล้วมัน เกิดขึ้นปุ๊บเราไปแก้ยากแต่ทั้งสิ่งที่จะแก้ก็คือความรักความรู้สึกบางทีคือคนเหนื่อยหรือว่าอีโก้หรือว่าทิฏฐิกันมากเพราะฉะนั้นต้องใช้คำพูดที่เยียวยาซึ่งกันและกันต้องใช้จิตวิทยาสูงในช่วงนี้ มากๆคือเยียวยาซึ่งกันและกัน
จะมีการเลือกตั้งไหม
กับช่วงสุดท้ายของ Celebrity Wanted นะคะตอนนี้เราขอต้อนรับนะคะ อาจารย์หมอไฮโซมาดูไฮโซนะคะ
ครับผม
อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ท่านเนี้ยเคยดูคุณดังเมื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
16 ปีก่อน
เรียกว่าตอนเข้าวงการใหม่ๆเลย
หน้าอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
เมื่
<laughs> ใช่เลยไม่เปลี่ยนเลย
อกี้เจอกันตรงข้างหน้า หมอบอกคุณดังจำผมได้ไหมคุณดังงง จำไม่ได้ พอบอกปุ๊บจำได้
ทำได้
อ่ะ
อืม
นะคะ
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้แซ่บไหมฮะคุณ
ส่วนใหญ่จะดูเรื่องอะไรเป็นหลักๆครับผม
ก็ทั่วไปเลยนะครับก็คือส่วนใหญ่ถ้าตามวัยนะวัยรุ่นวัยเด็กก็จะเรื่องของความรักการเงินการงานแต่ถ้าโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอะไรที่ดินทรัพย์สินมรดก
ครับ ครับ
<laughs> จะ
ครับผม
อืม
ตามวัยเลยครับ
ครับเดี๋ยว
คุณดังจำได้ไหมว่าคุณหมอเคยดูคุณดังที่ไหน
เมื่อกี้เราคุยกันนะฮะเราคุยกันว่าเราเมื่อก่อนนางไปเมื่อก่อนอยู่
ใช่ใช่
RS ก็จะชอบไปเล่นฟิตเนสที่โรงแรมเจ้าพระยา
โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
ใช่ไปกับนิกกี้ตอนนั้นนิกกี้
เลยแวะไปดูเลย
คุณนิกกี้พา
ใช่
อ๋อนิกกี้
มา
นิกกี้ใช่ฮะ
แล้วคุณหมอทายเขาไหมเขาจะดัง
ทายอุยตอนแรกเจอทั้งคู่เลยออกเทปพร้อมๆกันเลยอันนั้นก็เด็กผีอันนี้ก็ท้องไม่รับ
ฮะใช
ใช่ก็เลย
อืม
คำถามเดียวกันสำหรับช่วงนั้นก็ดังไหม
อ่า
มีชื่อเสียงไหมปรากฏว่าก็ดังจริงๆแล้วก็ดังทั้งคู่ด้วยใช่
ครับผมเดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงเมื่อกี้เราสัญญาท่านผู้ชมว่าจะแจกรางวัล
เอาเลย อ่ะ
อืม
นี่เสื้อ
โชว์รางวัลอีกทีหนึ่งก่อนครับผม
ค่ะก็คุณผู้ชมคะถ้าเกิดอยากได้เสื้อของน้องดังนะพร้อมลายเซ็นนะฮะเสื้อตัวนี้กับซิงเกิลเพลงนางสาวไทยกับไฟข้างขวานะคะก็โทรมาเลยที่ 0898365833
ครับผม
โทรมาเลยนะคะโทรเข้ามาแล้วก็ใส่ชื่อไว้พร้อมเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราจะ
ครับ
random แล้วก็แจก2 คนค่ะ
มีกี่รางวัลสองรางวัล
2รางวัล
ครับผมมาต่อกันครับแล้วอาจารย์มงคลนี่ถนัดดูแบบไหนครับผม
นะคะ
ก็ผมจะถนัดลายมือแล้วก็ไพ่ยิปซีด้วยแต่ตอนนี้ต้องขออัปเดตก่อนว่า
ครับผม
ครับ
ดังจริงไหมตั้งแต่อาจารย์ทายมาดังจริงไหม
<laughs> ดังจริงไหมเหรอฮะ
ครับ
ดังจริง
ก็ดังนะฮะ
ดังไม่ดังก็อยู่ถึงปัจจุบันที่6 ปีอะคุณหมอ
แสดงว่าคำทำนาย
อ่ะ
ใช่
ใช่ฮะ
คุณหมอเรามานี่เลยดีกว่าถามคุณหมอเลยอาจารย์มงคล
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์วันนี้คุณหมอจะปกติดูดวงจะดูไพ่ยิปซี
จ้ะ ค่ะ
วันนี้เรามีเวลาเร่งรัดเราใช้แบบเร่งรัดคอร์สเร่งรัดนะคะเราดูไพ่ยิปซี
ครับผม ครับ ครับ
งงทำไมมีสองสำรับ
อันนี้เก่าเลยเห็นไหมครับตั้งแต่คุณดังจับ
16 ปีเหรอ
ของดั้งเดิม
จริงเหรอคุณหมอ
ใช่
ได้ไหมฮะ
อันนี้คือก็เป็นชุดใหม่แหละครับใช้
ที่ใช้ปัจจุบัน
นี
ใช่
วัน่นี้ดูชุดไหน
ก็ขอเป็นตัวนี้ดีกว่าอันนี้เอามาให้ชม
เพราะชุดนี้คงเปื่อยแล้ว
อันนี้เป็นรุ่น
ชุดนี้คือชุด
original
original
คือรุ่นที่คุณนางดูครั้งแรก
อ๋อนี่แหละ
อันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นใหม่
รุ่นนี้
อ่ะคุณนางต้องจับกี่ใบคุณหมอ
ก็เอาสัก5ใบดีไหมครับเพื่อจะ
5ใบ
อ่า
ล่นเวลาเลยนะครับ
อ่ะ5 ใบแต่จะบอกถึง7ลายอังไม่เหมือนกัน
ห้าใบ ให้ดัง
จ้ะ
อยู่กับตุ๊กกี้โชว์ค่ะช่วงโหราหารือ
ครับ ครับผม
ยังอยู่เรื่องของศาสตร์ดูดวงค่ะบอกเลยว่าในแต่ละสัปดาห์ของเราก็จะนำพาการดูดวงที่แหวกแปลกต่างๆนานาผสมผสานเช่นเดียวกับวันนี้
ถูกต้อง
อันนี้แปลกจริง
นี่ไงฮะ
เป็นการดูดวงแบบผสม
Mix and Match
Mix and Match
เออ
ต้องถามผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูลายมือและไพ่ยิปซีอาจารย์มงคล
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์มงคล
ครับผม
ถามก่อนเลยอาจารย์คะ
ครับ
เริ่มต้นมายังไงมาดูดวงเนี่ย
ก็เป็นวันเดือนปีมาก่อน
อ๋อวันเดือนปีมา
อ๋อดูกับวัน
ใช่
ก่อน
เดือนปีเกิด
ครับเป็นวันเดือนปีเกิดมาก่อนแต่ทีเนี้ยวันเดือนปีเนี่ยคนที่เกิดหมอตำแยเราดูเขาไม่ได้เขาไม่รู้วันเดือนปี
ถูกต้อง
เออใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่า
คุณพ่อหนูก็มีแต่พศเกิด
ใช่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูหมอกับเราได้
และอาจารย์มงคลนี่ดูดวงมาทั้งหมดตั้งแต่ดูดวงเป็นจนทุกวันนี้กี่ปีแล้ว
โอ้ประมาณ30ปีขึ้น
30 ปีขึ้นแล้วฉายาที่บอกว่า หมอดู
ไฮโซใช่ครับจริงๆต้องบอกในชีวิตเนี่ยโลโซมากเลยลำบากมากเลยคือ
ไฮโซคือ ทุกคนผ่านความลำบากมาหมด
ใช่แต่พอมาอยู่เพิ่งมาได้ประมาณ 4-5 ปีนี่หมอดูไฮโซเพราะว่าเขาสงสารเรานักข่าวอ่ะผมดูปัจจุบันดูมาแสนคนได้แล้วครับผมว่ามัน 30เอาแค่ปีเอาวันละ3คนพอใช่ไหมรวมมาถึง
ค่ะ โอ้ อุ้ย อ่ะ
<laughs> ประมาณ42แล้วเนี่ยครับ
เออจริงจริงจริง
ใช่ครับเอาแค่วันละ3ท่านพอนะ
ถ้าบวกลบคูณหารมันแสนกว่าคนจริงๆนะพี่พันธุ์
อ่า ใช่ใช่ พอเขามาดูแล้วนักข่าวสายไฮโซเขามาลองภูมิผม
ค่ะ อ๋อ
พอมาลองภูมิแล้วเขาก็รู้ประวัติผมเขาสงสารเมตตาผมครับให้ฉายาไฮโซ
ถามอาจารย์มงคลเลยว่า
ครับ
ระหว่างลายมือกับไพ่ยิปซีถนัดเรื่องอะไรมากกว่ากัน
สองอย่างเลย
เฮ้ย
พอๆกันเหรออาจารย์
เพราะว่าเราต้องเห็นก่อนไงว่าลายมือคนเราเนี่ยมันจะมีเส้นพิเศษแต่ละคนเส้นอะไรไม่เหมือนกันผม
เอางี้พูดไปไม่เห็นภาพพี่พันธุ์เส้นแต่ละเส้นมีความหมายมากกับชีวิตมนุษย์อาจารย์ขาหนูจะให้อาจารย์อธิบายทีละเส้นเลย
ครับ อ่า
ได้ครับ
เป็นประโยชน์ทางบ้านด้วยเนาะ
ครับผม
ลายมือมาลายมือมา
เห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ได้ครับ
ไม่เห็น
มานั่งนี่สิ
มานั่งเปลี่ยนเลยจะได้ชัดๆผู้หญิงกับดวงที่คู่กัน
จริงๆค่ะ
ใช่ผู้หญิงชอบผู้หญิงชอบ
จริงๆจริงๆค่ะ
ครับครับ
มานั่งนี่มานั่งนี่โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวจะสอนเลยนะครับลายมือของคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีบรรพบุรุษคือริงมาก่อน
ค่ะ ลิงมาก่อน
ก็คือพูดง่ายว่าผู้ที่ใช้แรงงาน คนที่ใช้แรงงานเนี่ยจะมีทั้งหมดเส้นนะชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจลายมือของคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีเส้นหลักๆนะชีวิตสมองจิตใจนะครับ
ชีวิตสมองจิตใจสามเส้น
เรามาดูก่อนว่าเส้นชีวิตอยู่ตรงไหนนะครับสังเกตดูนะครับเส้นชีวิตจะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับนี่คือเส้นชีวิต
อ๋อ ค่ะ
นะครับเส้นสมองนะครับจะขึ้นยังไงแล้วแต่นะแต่ละคนขึ้นไม่เหมือนกันแต่เส้นหลักๆมันจะอยู่มันจะเกิดจากเส้นตรงนี้เส้นจิตใจ
ค่ะ
อันนี้คือ3เส้นตัวนี้เขาเรียกเบสิกนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันชีวิต
ชีวิต
สมอง
สมอง
จิตใจ นะครับจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่แต่ตอนนี้มารู้จักเส้นที่ดีก่อนว่าเส้นที่ดีเส้นที่เสีย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงเหรอ
เขาเป็นยังไง เส้นที่ดีคือเส้นที่เข้มเข้มเลยไม่ว่าจะขึ้นตรงไหนนั่นคืออันดับหนึ่งเลยเข้ม
ค่ะเข้ม
นะ ถ้าเส้นกลางลงมาก็เบาลงมานิดนึงนะครับเส้นเข้มเหมือนแข็งแรงเส้นบางมาหน่อยมีเบาบางบ้างแต่
ค่ะ
อ่า
เส้นที่เสียคือเส้นที่เป็นเกาะอาทิเช่นเส้นแตกนะครับไม่รวมเป็นเส้นเดียวกันขาดวินวินนี่ถ้ามัน
โอ้
อ๋อ
ขึ้นเส้นชีวิตถ้ามันเส้นแตกเขาเรียกว่ามีปัญหานะครับมีปัญหาก็คือบางคนพ่อแม่เลิกกัน
อ๋อ อืม
บางคนแตกแยกถ้าพ่อแม่เลิกกันหรือว่ากำพร้าเนี่ยเส้นชีวิตมันจะเป็นเส้นที่แตกนะครับต้นชีวิตคนเราเนี่ยตั้งแต่เด็กจะอยู่ช่วงนี้คือคนเราจะมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนแต่คุณพ่อคุณแม่จะนิสัยของแต่ละคนเป็นไงและฟ้าประทานลายมือเป็นยังไงถ้ามันแตกสองข้างเลยนะอ๋อแตกเนี้ยมีสิทธิ์พ่อแม่เลิกกันหรือทะเลาะกันหรือสมมุติกรณีที่เขาไม่ได้พ่อแม่เลิกกันหรือไม่ทะเลาะกันเขาย้ายบ้านบ่อย
อืม ค่ะ อืม อืม อ๋
มันคือการเปลี่ยนแปลงไงแต่ถ้ามีเส้นวาสนาเส้นพิเศษขอเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ
เส้นวาสนาเส้นวาสนานะคะมาเส้นวาสนาแล้วนะ
เส้นพิเศษนะฮะ
เส้นวาสนาหรือเส้นเสานะครับจะขึ้นสั้นหรือขึ้นยาวก็แล้วแต่แต่ละคนเป็นอย่างนี้
มาจากนิ้วกลางใช่ไหมอาจารย์
เส้นวาสนา อยู่บริเวณนิ้วกลางเส้นเสานะครับแต่ตัวนี้สมมุติคนที่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นเกียรติยศเพิ่มอีกมันจะอยู่นิ้วนี้นะครับเส้นเกียรติยศ เส้นเกียรติยศหรือเส้นอาทิตย์
มาจากนิ้วนาง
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 ต้องมีทั้งสองมือไหมฮะอาจารย์
มือข้างใดบ้างหนึ่งก็ใช้ได้แล้วมันมีเกียรติแล้วแต่บางคนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสองข้าง double double คือดีมากไงเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาอ่านนะข้างซ้ายเนี่ยคือผู้หญิงข้างขวา
อ๋อ
แม่นมากคือเอางี้อาจารย์หนูอยากถามเลยว่าถ้าใครอยากดูคือสมมุติว่าคนหนึ่งไปดูเนี่ยอันนี้คือหมายถึงดูคร่าวๆ
ครับ ครับ คร่าวๆครับ
เราดูคร่าวๆแค่ช่วงนี้ถึงปลายปี
ครับ
แต่ถ้าดูจริงๆอาจารย์ต้องดูหลายๆอย่างประกอบถูกไหม
ใช่ครับผมจะต้องดูลายมือก่อนว่าลายมือของคนนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วผมจะใช้ไพ่ในการช่วยตัดสินใจ
นะคะทีนี้อยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือจะไปติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหน
ได้ครับผมจะรับงานโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรบอกได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะมองกล้องได้
0871084664 หรือว่า Facebook ก็อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือเพจก็อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ
ค่ะไปติดต่อได้นะคะเพราะว่า หลายคนเนี่ยเป็นดิฉันบอกเลยว่าเกือบ 100% ที่ดูในนี้แล้วบอกว่าแม่น นี่เป็นอาจารย์หมอดูคนแรกๆเลยนะทำเป็นเล่นไปนะที่เราดูเนี่ยอันนี้ต้องควรจะบอกต่อนะเพราะว่าปกติแล้ว มันจะมีแบบแม่นบ้างไม่แม่นบ้างถูกไหมพูดกันตรงๆแต่ครั้งนี้แม่นเกือบ 100% ที่เขียนกันในนี้เลยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆนี่ขนาดเปิด3ใบนะถ้าเปิดละเอียดนะ
ครับผม
น่ากลัวขนลุกกว่านี้เหมือนที่ดิฉันโดนตอนก่อนเริ่มรายการ เอาค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหมอดูไฮโซนะคะที่มาเปิดดวงกับเรานะคะใครโชคชะตาราศีอย่างไรแต่ที่สำคัญ ตัวเราเองเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำดีต้องได้ดีถ้าเราขยันเราต้องรวยค่ะต้องคำนี้ไว้นะคะแต่ยังไงดูดวงเป็นสิ่งที่ประกอบการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างไปติดต่ออาจารย์ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ดื่มน้ำแร่เป็นประจำ น้ำแร่ไม่เหมือนน้ำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะได้ฉายาว่าหมอดูไฮโซซึ่งแน่นอนนะคะรายการของเราเนี่ยแขกรับเชิญเราหลากหลายเหลือเกินค่ะแต่สิ่งที่มีคนเรียกร้องกันเข้ามาและก็เป็นประจำทุกครั้งที่มีหมอดูมาในรายการก็จะมาแบบขอดูดวงบ้างขอทำนายชะตาชีวิตบ้างวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะให้หมอดูไฮโซท่านนี้ที่ดูหมอมามากกว่า30 ปีนะคะดู ดวงของคุณค่ะตามโชคชะตาราศีเลยนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีว่าดวงจะเจิดจะแจ่มหรือว่าจะจบค่ะ รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอถามก่อนเลยอาจารย์มงคลค่ะ
ครับผม
หมอดูไฮโซที่ฉายานี้มาได้ยังไง
คือจริงๆเนี่ยผมทำรายการหนึ่งด้วยตอนนั้นนะตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วก็คือเป็นรายการที่เชิญไฮโซของบ้านของเมืองมาเป็นแขกรับเชิญไม่ว่าคุณสุมณีคุณนาเกษมหรือหลายๆท่านไฮโซเลยครับผมก็เลยได้ฉายาว่าหมอดูไฮโซแต่จริงๆผมเป็นคนธรรมดานะครับแทบจะบอกว่าลูกตาสีตาสาด้วยครับ
ค่ะ แต่มักจะได้ดูดวงให้กับกลุ่มไฮโซกลุ่มดาราหลายต่อหลายคน
ใช่ครับ ใช่
ดารามีใครบ้างที่ดูให้
โอ้โหก็จำไม่ได้ครับที่แน่ๆก็ คุณหน้องนะครับพี่หน่องนะครับ
อ๋อพี่น้อง
ก็เคยได้ไปดูที่บริษัทแล้วก็หลายๆท่านแม้ท่านนะครับท่านวอไม่ใช่ขอโทษขอโทษพูดผิด ท่านมหาสมปองใช่ครับก็คือพระมหาสมปองนะครับเคยไปแบบถ่ายรายการที่ช่องหนึ่งแล้วก็เจอกันท่านก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ
พระมหาสมปอง ค่ะ ศาสตร์นี้เป็นยังไง
มันดูมุมดูหมอได้หรือท่านก็ให้ลองดูเพราะท่านเป็นพระท่านก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นศาสตร์ที่สามารถที่จะเอ้ยกระดาษใบหนึ่งปรากฏว่าผมดูเสร็จท่านก็เอา
ค่ะ
DVD ผมไปถือเลยก็บอกว่าแม่นมากคือผมไม่ได้ให้ท่านโปรโมทเลยนะท่านบอกโยมเอา
อ๋อ ค่ะ
DVD ที่โยมถือมาเดี๋ยวอาตมาถือให้
นะคะที่ดูทาง
ครับ
Facebook Live ของเรานะคะหรือดูทางรายการนะคะในเรามี Facebook Live ของเราเล่นใหญ่จัดใหญ่ บอกกันเข้ามาได้หน่อยนะคะว่าเอ๊ะเกิดโชคชะตาราศีไหนเดือนไหนอะไรยังไงนะคะเพราะวันนี้อยากจะให้มาดูดวงกันศาสตร์ที่ถนัดในการดูมีศาสตร์อะไรบ้าง
จริงๆก็คือมีลายมือด้วยแล้วก็ไพ่ยิปซีเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยผมตอนแรกผมเป็นวันเดือนปีก่อนแต่ตอนนี้วันเดือนปีดูคนเกิดหมอตำแยไม่ได้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่มาหาเราเนี่ยได้ดูกันทุกคนปรากฏว่าคนที่อายุมากสมัยก่อนเขาจะเกิดหมอตำแยพอไปแจ้งวันอีก
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้วันเดือนปีเกิดชัดเจน
ใช่ผมก็เลยรู้สึกผิดหวังความรู้สึกเพราะบางทีเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะเราดูไม่แม่นใช่เขาดูไม่แม่นหรืออะไรผมก็เอ๊ะมันหามาจากอะไรอ๋อก็จึงไปรู้ว่าเขาเกิดหมอตำแยแต่ลายมือยังดูอยู่แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยเขาจะอายุเท่าไหร่50
อยากดู
60 80 90ก็เปิดได้เลยครับ ครับ
เอาอย่างนี้ดิฉันขอพูดอะไรหน่อยก่อนเริ่มรายการดิฉันแอบดูเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันไม่สามารถออกสื่อได้ นะคะไม่สามารถเปิดเผยออกสื่อได้
ครับ
โคตรแม่น เอาละเรามาดูโชคชะตาราศีของพวกเรากันก่อน
ครับ
จะดูยังไงดีฮะอาจารย์
ผมจะเลือก3ใบถ้าเกิดราศีแรกก็คือราศีละ3ใบเลยนะครับนับจากวันนี้ไปถึง นะครับเราไปดูกันนะครับถ่ายโฆษณากำไรหยกมหาโภคทรัพย์ กำไรหยกต่อเงินต่อทอง ที่ถูช้อปปิ้ง
มาจิ๊บเอาจิ๊บตรงเนี้ยเอาแค่เซ็ตของกำไร เอาฉันเอาอยากฉันไม่ได้ลืมฉันแค่กลัวแกลืมเฉยๆฉันเลยไม่ได้พูด
เอาละครับพิธีกร วันนี้รวยๆกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทอง รวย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 ครับทุกคน รวยรวยรวยพี่ป้อมเป็นต่อ